สวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์ ปลอดมีชัยครับ ซี อี โอ ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดนะครับเราก็ เพิ่งได้รับ รางวัลนะครับอันมีคุณค่าคือเป็น Best Asset Management Company ในงาน SET Award ของปี สองพันยี่สิบ จากตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นความภูมิใจของพวกเราพนักงานแล้วก็อยากจะส่งต่อความภูมิใจนี้ไปยังลูกค้าแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทครับ สิ่งที่หล่อหลอมให้คนมี กำลังใจกำลังกายทุ่มเทในการทำงานเนี่ยก็คือมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรอย่างหนึ่งที่เรียกว่า performance culture นะครับเป็น สิ่งที่ทุกคนกระหายมุ่งหาเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับทั้งในภาวะการที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายในโลกของเรานะครับต้องเข้าใจว่า บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ยต้อง ดำเนินการลงทุนให้กับลูกค้าในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาฉะนั้น ไม่เพียงแต่เราต้องอยู่ให้ได้ในความไม่แน่นอนเหล่านั้นเนี่ยเรายังต้องมีสร้าง winning spirit นะครับมีการเปิดกว้างโดยเฉพาะเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆนะครับใส่เข้ามาในตัวองค์กรของบริษัทการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ๆนะครับการใช้เทคโนโลยี การสร้างความสามารถในการแข่งขันให้เพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำพาเงินลงทุนที่ลูกค้าไว้ใจให้กับเราผ่านสภาวะการต่างๆไปได้แล้วก็แน่นอนที่สุดเมื่อผลงานออกมาดีความสำเร็จในเรื่องของรางวัลต่างๆก็จะตามมาครับ หนังสือเล่มนี้คือ The Independent Fiduciary ตีพิมพ์มาตั้งแต่ตอนประมาณปี สองพัน นะครับก็ผู้เขียน author ก็คือคุณ Russell L. Olson นะครับซึ่งก็เป็นผู้ชำนาญในเรื่องของกองทุนบำนาญในสหรัฐณเวลานั้นผมก็ยังไม่ได้ทำงานในกองทุนบำนาญหรืออย่างใดนะครับแต่ก็มีความคิดว่า ในภาวะการที่ผ่านวิกฤตต่างๆมาเนี่ย มีกองทุนประเภทไหนบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้ที่เขาอยู่มาเป็นสิบเป็นหลายสิบปีหรือบางกองทุนถ้าเกิดจะเข้าใกล้ร้อยปีเราก็เลยพยายามเข้าไปดูในนั้นนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย ทำให้เรามีสติ จากความกลัว ความกลัวในเรื่องของความสูญเสียเงินนะครับความโลภอยากได้เงินนะครับมาเป็นหลักการในการลงทุนว่าในการลงทุนนั้นเนี่ย มันจะต้องมีเป้าหมายอย่างไรนะครับการลงทุนของกองทุนที่เป็นกองทุนบำนาญระยะยาวเนี่ยเขาเซตเป้าหมายแบบไหนที่สมเหตุสมผลนะคร มีตัวชี้วัดอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้มากที่สุดคือดีที่สุดนะครับเขาสอนให้เรารู้ถึงเรื่องที่ว่า เมื่อเราอยากได้ผลตอบแทนมันจะมาคู่กับความเสี่ยงนะครับการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมควรจะทำอย่างไรนะครับการ จัด portfolio ที่ถูกต้องในระยะยาวนะครับจะลดความเสี่ยงลงได้อย่างไร มีการกระจายของหลักทรัพย์อย่างไรนะครับ ในการบริหารกองทุนระยะยาวนั้นไม่เพียงแต่ลงทุนเองนะครับอาจจะต้องไปถึงเรื่องของการไปจ้าง outsource ไปที่ผู้ที่ชำนาญนะครับมีหลักวิธีคิดอย่างไรที่จะบริหาร คนที่เราไปจ้างนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เกณฑ์ให้ได้มี ความสามารถเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องลงทุนด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วก็สอนให้เรารู้ถึงเรื่องของการลงทุนทางเลือกนะครับไม่เพียงแต่ว่าเราลงทุนเฉพาะในตลาดที่เป็นตลาดเปิด อาจจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ ที่เป็นสินทรัพย์ real asset ก็คือเช่นอย่างเช่น property อย่างเช่น สินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่นำพาให้เราเนี่ยเดินไปในระยะยาวนะครับวาง service วางขอบเขตในการให้บริการของเราได้ ตรงไหนควรจะทำเอง ตรงไหนควรจะ outsource ลูกค้าประเภทไหนเหมาะสมกับสินทรัพย์ประเภทไหนนะครับการแนะนำลูกค้าการให้คำแนะนำในเรื่องของการกระจาย จัดสินทรัพย์ให้ถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงให้เกิดความยั่งยืนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ได้ guiding principle มาจากหนังสือซึ่ง เป็นหลักยึดสำหรับองค์กรที่ต้องลงทุนไปตราบนานเท่านานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำบางส่วนเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับ ธุรกิจในปัจจุบันที่เราเดิน การที่ตัดสินใจที่ออกผลิตภัณฑ์ใดๆ ก็จะมีการคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้นะครับมีการรีวิวสิ่งที่เราทำมีการสร้าง performance culture อย่างที่ว่านะครับแล้วก็เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเนี่ย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า หรือว่ามี trust จากลูกค้า เพราะว่า investment ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็การให้เวลาของลูกค้าก็คือ trust ที่เขามอบให้เรา เราได้ trust มาเราก็ต้องมีกระบวนการที่ถูกต้องในการที่จะรักษา trust แล้วก็ สามารถสร้างผลตอบแทนหรือ performance ที่คาดหวังให้ได้นั่นก็เป็น หลักที่มันหมุนโยงเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับ การเริ่มจากการอ่านการมีหลักการไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็เป็นการดำเนินงานที่มีความยั่งยืน เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมมาทำงานใหม่ๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่ก่อนช่วงวิกฤตปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ ประเทศของเราก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับซึ่ง ผมจำได้ว่าผมต้องใช้เวลาในการเดินเข้าไปในร้านหนังสือนะครับเดินวนอยู่ในร้านที่เป็นหนังสือที่เป็นต่างประเทศต่างๆ เพื่อพยายามที่จะ ค้นหาหลักยึดนะครับในภาวะการซึ่งค่อนข้างลำบาก ผมก็มีความเชื่อว่าหนังสือเนี่ย ไม่ได้มีเอาไว้ท่องจำแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถค้นหา หลักยึดหรือแนวคิดที่เป็นหลักยึด ให้กับเราในการนำไปปฏิบัตินะครับคงไม่มีการอ่านใดๆที่จะสำเร็จโดยไม่มีการปฏิบัตินะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก Knowledge หรือความรู้ ที่เราพยายามหาได้จากการอ่านก็จะเป็นเสาต้นเล็กๆที่จะพยายามประคับประคองนะครับให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้เพราะฉะนั้นหนังสือที่ ผมเอามาแชร์ในวันนี้ก็เกิดขึ้นจาก สิ่งเหล่านั้นนะครับเป็นเรื่องที่ เป็นหลักยึดของ ผู้ลงทุนนะครับว่า ทำยังไงเราถึงจะลงทุนไปได้อีกห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมันจะต้องมี หลักอะไรที่ทำให้เราต้องยึดมั่นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะก็เป็นเรื่องราวที่ หนังสือเนี่ยได้ให้ หลักในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องหลักในการตัดสินใจในเวลาที่ยากลำบาก ผมคิดว่าเสน่ห์ของการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าแต่ละคนสามารถที่จะเก็บหรือนำข้อในการอ่านที่แตกต่างกันแม้ว่าจะเป็นหนังสือเล่มเดียวกัน ผมคิดว่าการได้ knowledge หรือได้ความรู้จากการอ่านเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ ผู้อ่านมี choice นะครับที่จะเลือกจุดที่เห็นว่ามีความสำคัญกับตัวเองนะครับแล้วก็ การอ่านนั้นคล้ายกับว่าเป็นพฤติกรรมนะครับที่ ที่ มีเสน่ห์นะครับที่ สามารถทำได้ตลอดเวลานะครับสามารถที่จะ เลือกหยิบองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาแล้วก็ทุกอย่างก็คือเติมในสิ่งที่ตัวเองขาดซึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับผมผมยกตัวอย่างนี้มาเติมในสิ่งที่ผมขาดในช่วงเวลานั้นตอนนี้ผมอาจจะต้องมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง การใช้เทคโนโลยีมาบริหารลงทุนนะครับทุกวันนี้มีความพยายามที่เราจะทำการบริหารลงทุนด้วยสมองกลหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะครับงั้นตอนนี้สิ่งที่เราขาดก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีงั้น ถ้าเรามาคุยกันในอีก สองสาม ปีข้างหน้านะครับเราก็อาจจะมีหนังสือเหล่านี้มาคุยกันเพิ่มเพราะฉะนั้นหนังสือก็จะไม่ยึดติดกับ ว่าบุคคลใดเป็นคนพูดนะครับสำนักไหนเป็นคนพูดแต่หนังสือก็จะเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวไปกับชีวิตของเราแล้วก็คอยเติมในสิ่งที่เราขาดเมื่อเรามองหาก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มีนิสัยรักการอ่านครับ ความเป็น specialist คือเราจะอยู่ได้ก็คือต้องมีความเก่งเฉพาะทางคงยากที่จะสร้างองค์กรที่เก่งรอบด้านและเก่งทุกอย่างและเป็นที่หนึ่งทั้งหมดด้วยทรัพยากรที่จำกัดด้วยคนที่จำกัดนะครับ